สวัสดีครับ อันนี้เป็นบอร์ด ESP8285 Adapter Board นะครับ ตัวนี้เนี่ยทาง IOXhop ทำมาเพื่อแก้ปัญหาที่ปกติแล้วใน ESP 825 เนี่ยจะต้อง 8285 เนี่ยจะต้องใช้ R pull up ที่ขาต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องต่อสวิตช์เพื่อสำหรับเข้า Flash Mode Reset Mode อะไรพวกนี้นะครับ จากเดิมนี่นะครับก็จะมีขนาดประมาณเท่านี้เลยครับ ใช้โปรโตบอร์ด 400 จุดจำนวน 1 บอร์ดเลย โดยต้องประกอบไปด้วยตัวสวิตช์ตัวที่ 1 แล้วก็สวิตช์ตัวที่ 2 นะครับ เป็นแฟลชกับ reset แล้วก็มีตัวโมดูล แล้วก็มี R ที่ต่อกับ LED ไว้ทดลอง แล้วก็มี R pull up นะครับ แล้วก็มีตัว regulator มี USB to serial ตัวนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าทาง IOXhop เนี่ยเห็นว่ามันค่อนข้างที่จะเปลืองอุปกรณ์นะครับ เลยจัดทำตัวบอร์ดอะแดปเตอร์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ตัวบอร์ดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับยังเป็นรุ่น beta อยู่ ถ้าใครสนใจเนี่ยลองติดตามได้ที่หน้าเว็บของ IOXhop หรือว่าติดตามที่แฟนเพจ www.ioxhop ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ